สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Tong So FAMILY นะคะ วันนี้นะเราก็มาดูบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะในหมู่บ้านนะคะลาวิล่าพอร์ตนะนี่นะคะเป็นแบบนะนี่แบบแรกเลยนะคะ เป็นแบบเดียวกับบ้านยายเปิ้ลเลยนะคะ นี่เป็น บ้านที่เป็นตัวอย่างนะตัวอย่างนะคะ บ้านตัวอย่างก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะแล้วก็มี นะคะนี่ติดแอร์พร้อมนะคะ นี่คือเป็นบ้านตัวอย่างนะ ส่วนบ้านยายเปิ้ลเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในคลิปนี้นะคะว่าเป็นยังไงนี่นะคะ นี่นะก็จะเป็นลักษณะบ้านนะคะที่เขามีการตกแต่งโดยการใช้เฟอร์นิเจอร์นะคะต่างๆนะนี่นะคะนี่ก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งนะคะ คือบ้านของยายเปิ้ลเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะ3ห้องเนาะก็จะเป็นห้องมีห้องขนาดกลางนะคะ ห้องขนาดใหญ่แล้วก็ห้องขนาดเล็กนะคะ นี่เป็นห้องเด็กนี่ห้องขนาดเล็กนะห้องนี้จะเป็นห้องเด็กซึ่งไม่มีห้องน้ำนะคะ แต่อีกห้อง2ห้องนั้นเขาจะมีห้องน้ำนะคะ นะคะนี่ก็จะเป็นเตียงที่พี่หมาภูชอบมากเลยนะคะ มันเป็นเตียงแบบว่าเหมือนแจ็คสเปโร่นะคะเป็นเตียงนะโจรสลัดเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำลักษณะห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชักโครกนะคะแล้วมีอ่างขนาดเล็กนะคะ เห็นแวบๆนั่นใครกันน่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบที่2นะสำหรับบ้านนี้เป็นแบบที่2เป็นแบบ diamond นะซึ่งเป็นหลังใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยยายเปิ้ลเขาอยากได้บ้านทรงนี้เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหานะในเรื่องของ ความสูงนะคะ เรื่องของความสูงเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของความสูงของเพดด้านบนนะคะกับด้านล่างนิดนึงนะมันจะน่ากลัวนะมันจะเป็นระเบียงนี่นะคะห้องนอนก็คือจะเป็นโทนสีทองนะสำหรับที่ครูโซ่สังเกตนะคะ จะเป็นโทนสีทองขาวนะคะ ก็จะมีความสวยงามหรูหรานะคะ ก็อาจจะนำมาตกแต่งกับบ้านยายเปิ้ลนะเพื่อให้มันดูสวยงามหรูหรานะคะ สำหรับแบบบ้านนี้คือ นี่นะเห็นไหมนะคะมันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบ built-in นะคะ ซึ่งยายเปิ้ลเนี่ยอาจจะมาทำในแบบบ้านของตัวเองนะเนี่ยแล้วเขาก็จะชอบมากเลยนะคะสำหรับตู้โทนสีขาวนะน่าอาจจะไปใช้นะคะนี่แม้โทนขาวน้ำตาลทองนะคะ ให้บ้านมันจะดูหรูหรานิดนึงนะคะ แล้วนี่ก็เป็นห้องนอนที่ใหญ่นะคะ ซึ่งจะใหญ่กว่าห้องนอนของแบบบ้านยายเปิ้ลนะแบบบ้านเดี่ยวแบบแรกนะคะ จะใหญ่กว่าเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนสีขาวทองนะคะสำหรับตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีอ่างนะซึ่งบ้านมันจะไม่มีไอ้น้องข้าวหอมนะคะนี่นะคะ ก็กำลังนะนี่ตุ๊กตานะคะ ขอยืมเขามาเล่นตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะนี่นะนี่ก็จะมาดูนี่ค่ะบ้านยายเปิ้ลเห็นไหมคะ ก็ จะเหมือนกับคล้ายๆเมื่อสักครู่นี้ความกว้างนะคะ แต่วิวจะดีนะ มุมของบ้านยายเปิ้ลเนี่ยคือจะติดกับถนนสายเอเชียมองไปเนี่ยก็จะเห็นถนนสายเอเชีย ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะจะเป็นเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลอยุธยานะคะ นี่นะก็จะเห็นแบบเวิ้งว้างตื่นมานะคะ มองเห็นนะได้ทั่วอาทิศเลยนะคะสำหรับระเบียงนะเป็นห้องนอนที่ใหญ่
แบบบ้าน Blue Diamond นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟหน้าบ้านขนาดใหญ่เลยนะ นี่เป็นบ้านราคาประมาณ7 ล้านนะคะ ก็สวยงามเนาะ ก็จะใหญ่กว่าบ้านของยายเปิ้ลนะ ไม่เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ นี่นะพระป่าโต้งกับน้องข้าวหอมก็ดูแบบบ้านอยู่เนาะ ดูสวนนะคะ นี่นะใส่น้ำพุนะ สวยงาม มากเลยนะคะนี่ เฉย แต่มันนอนได้สองไม่เขาบอกมันนอนได้สองคน ชอบเรือ ชอบเรือ
อันนั้นเขาเรียกว่า เห็นครั้งแรกก็ปิ๊งเลย
ปิ๊งเลย
จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ